สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม เฮ้ย ไปทำไมว่าเป็นเขาทาเราตี
เนี่ยไปสิเร็วๆ
ฮะ <laughs> มาถึงแล้วครับผมวันนี้เรามาทำอะไรคะ
ไปสิ ก็มาซ้อมโชว์เหมือนเดิมค่ะ
มาซ้อมโชว์เหมือนเดิมค่ะ หนูฟอนถือมูวะ
โอ้ยอืมฟอนไม่ถูกหรอก เพราะว่าแบบ ยังยังไม่เป็นเลยค่ะแบบต้องจีบยังไงคะ
ต้องจีบยังไงต้องจีบอย่างนี้ครับ
อ๋อ อย่างนี้ อุ้ยขอบคุณพี่บอลที่สอนหนูนะคะ
ครับ ตั้งได้ ยุงเข่าเร็วอ่ะ
ดูดูอันนี้ นี่ไงพี่ก็กินแก้วมังกร
หิวข้าวแล้วนะครับ
ไปเร็วไปฟ้อน
ครบยัง
โอ้ย กระสิบโบเมนถาแต่เฮาบ่
แล้วพี่ต่ายก็ยังกำลังลงรถ
เอาเหรอ ไหน
ถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ ขอกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องมีโชว์พิเศษพิเศษนะครับพี่น้องต้อง เตรียมโตมาดูได้เลยนะครับผมวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันที่สิบเจ็ดนี้เป็นงานเปิดอัลบั้มนะครับของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
ใช่ค่ะ
นะครับผมสำหรับใครที่ คิดฮอดคิดถึงนะครับไปหากันได้เด้อครับพี่น้อง ที่
อ่าตลาดลองมาสิเออ
ตลาดลองมาสิเออ
โอ้ยเออเออเห็นเถอะเนาะ
นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เจมส์วันอาทิตย์นั้นนำเนเด้อครับผม ตั้งใจบักคักนะครับผมแต่ว่าหาลังอันกับบ่ถนัดแต่ว่าสิพยายามเฮ็ดให้มันออกมาได้ดีที่สุด <laughs> จังฟ้อนนั่นสิกับบ่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าก็จะพยายามฟ้อนให้มัน สวยให้มัน ออกมาดีที่สุดให้มันลงน้ำมูให้มันจบน้ำมู
อย่าเป่า
<laughs> พี่น้องขอกำลังใจในเด้อครับ
อย่าเป่าหมุนก่อนหมูเด้อ
อุ้ยคือว่าคักแท้สาว ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณพัสดุทุกกล่องขอบคุณของขวัญขอบคุณเสื้อขอบคุณพี่พี่แม่แม่วันนี้วันเกิดใครนะ
วันเกิดพี่หลิว
วันเกิดพี่หลิว Happy Birthday พี่หลิวขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
Happy birthday นะคะ
นะครับผมทำอะไรก็ ขอให้มีคนรักคนเมตตาเหมือนน้องที่เมตตาน้องสองคนเอ็นดูน้องสองคนนะครับผมขอบคุณของขวัญทุกชิ้นขอบคุณกำลังใจทุกๆชิ้นเลยนะครับ Happy Birthday พี่หลิวครับ บ๊ายบายซ้อมแล้วครับ เห็นบ่วะ